สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมเอาพระ นะครับ เครื่องมาให้ท่านชมนะครับ พระที่ท่านเห็นอยู่เบื้องหน้านี้คือ พระนาคปรกนะครับ ใบมะขามนะครับอชิโตนะครับอชิโต โภคทรัพย์นะครับ รุ่นหนึ่งนะครับ พระนาคปรกใบมะขามอชิโตโภคทรัพย์ รุ่นหนึ่งนะครับนะฮะ นะครับ ด้านหลังนะครับ นะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆนะครับเนื่องจากพระองค์นี้ค่อนค่อนข้างเล็กนะครับนะครับค่อนข้างเล็กนะครับ นะฮะมาดูใกล้ๆแล้วนะครับ พระนาคปรกนะครับอชิโต โภคทรัพย์นะครับรุ่นหนึ่งนะครับ ชนวนในการสร้างนะครับ ประกอบด้วยแผ่นเงินแผ่นทอง ลงอักขระนะครับ ของพระเดชพระคุณนะครับของพระเดชพระคุณ มีดังต่อไปนี้นะครับโอ้โหเยอะนะครับนะฮะ หลวงปู่ล่า เขมปะโต จังหวัดมุกดาหาร หลวงปู่อ่อน จังหวัดอุดรธานีหลวงปู่อ่อนสานะครับจังหวัดอุดรธานีหลวง หลวงปู่พรหม เขมจาโรจังหวัดอุบลราชธานีหลวงพ่อพุธ ฐานิโย จังหวัดนครราชสีมาหลวงปู่คำพันธ์ โคสะปัญโย จังหวัดนครพนมหลวงพ่อคง จังหวัดนครราชสีมาหลวงพ่อทองนะครับจังหวัดนครราชสีมาหลวงพ่อคูณ ปริสุทธโธจังหวัดนครราชสีมา หลวงปู่คำพอง ติดโส จังหวัดหนองหนองบัวลำพู หลวงพ่อแพร พิกุลทอง วัดพิกุลทองสิงห์บุรีหลวงปู่ค่ำ นะจังหวัดระยอง หลวงพ่อบุญ จังหวัดระยองหลวงพ่อสวัสดิ์จังหวัดชลบุรี หลวงปู่บุญเพ็งจังหวัดขอนแก่น หลวงปู่มหาโสจังหวัดขอนแก่นหลวงพ่อพวง จังหวัดยโสธรยโสธร หลวงปู่ บุญมา จังหวัดร้อยเอ็ดหลวงพ่อท่อน วัดศรีอภัยวันจังหวัดเลย หลวงปู่ศรีทบวัดถ้ำผาปู่จังหวัดเลยหลวงปู่เสน จังหวัดอุดรธานีหลวงปู่หลวงปู่บุญเพ็ญ บุญเพ็ญ จังหวัดหนองบัวลำพู หลวงพ่อบุญ จังหวัดเพชรบูรณ์ นะครับ แล้วก็หลวง พระธรรม ปริ ปริยัติมุนี จังหวัดนครพนม หลวงพ่อน้ำมนต์ หลวงพ่อน้ำมนต์เดือดจังหวัดมุกดาหาร หลวงปู่ที จังหวัดขอนแก่น หลวงปู่วรพจน์ นะครับ จังหวัดขอนแก่น หลวงพ่อหนู จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ หลวงพ่อหนูอินนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์หลวงพ่อเปลือง วัดบางคลานจังหวัดพิจิตรนะครับนะครับ นี่ครับโอ้โหรายชื่อพระสุดยอดเลยครับที่มาปลุกเสกนะครับที่ผมจะให้ดูใกล้ๆนะครับ ดูจากรายชื่อคณาจารย์ที่มาปลุกเสกนะครับ แล้วก็มามาจารย์เอ่อ เอ่อ วัตวัตถุมงคลนี่นะครับ แล้วก็เอามาเอามาหลอมเป็นพระ พระเครื่องนี่นะครับ เชื่อได้ว่า พระเครื่ององค์นี้สุดยอดเลยครับนะฮะสุดยอด ยากที่จะ มีมีใครมา มามาทำได้แบบนี้นะครับ